ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ อัปเดตหลังจาก ที่ขุด ผ่านไปได้2 วันนะครับ มา อัปเดตอีกครั้งหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้ ชม บ่อรูปหัวใจ นะครับ ดู ระดับน้ำนะครับก็จะขึ้น มาเรื่อยๆนะครับ จาก จุด ความลึกนะครับ ตอนนี้น้ำ ขึ้นมาเกือบ2 เมตรแล้วนะครับ คาดว่าจะขึ้นอีกน่าจะ1 เมตรก็เป็น ความลึกที่ เฉพาะน้ำนะครับ2 เมตร 50ก็ถือว่า น้ำออกดีพอสมควรนะครับ พาท่านผู้ชมได้มา ชมอีกรอบหนึ่ง จะ อัปเดตให้ชมไปเรื่อยๆจนกว่างานจะเสร็จนะครับว่าระดับน้ำของ ตรงนี้จะขึ้นมาอีกประมาณเท่าไหร่นะครับ ติดตามชมผลงานของ เราต่อไปนะครับเพราะยังขุดอีกหลายบ่อนะครับ ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่ นะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ